สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้า อยู่ที่วัดป่าถ้ำมูล ขอขอบคุณผู้ที่ติดตาม ช่อง YouTube ของผม ยี่สิบห้า ท่านนะครับ อันนี้บรรยากาศของที่วัดนะครับ เป็นธรรมชาติครับผม เป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติ เมื่อนี้เฮาอีไปเก็บเห็ดคักหลาย เรากำลังจะเดินทางไปนะครับ ไปที่ป่าเห็ดปวกเราเลยนะครับ ดูบรรยากาศข้างทางนะครับผม บรรยากาศข้างทาง อันนี้เป็นเห็ดแป้งนะครับ เห็ดแป้ง อันนี้ก็เห็ดแป้งเหมือนกันนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับ บรรยากาศเช้าๆครับ หนาวมากครับ หนาว อากาศดีครับ ที่เมืองเลย หนาวครับ เราจะไปเก็บเห็ดนะครับ มันจะคักเติบหรือเปล่าครับ อันนี้ที่ใส่ของเรานะครับ ที่ใส่เห็ด คงเต็มครับนี่ครับ คงเต็ม เล็กๆเองครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อากาศดีมากครับ ร่มรื่นต้นไม้ปลูกนะครับ ปลูกเองครับ ต้นไม้ปลูกครับ ปลูกเองครับ ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วครับ เท่านี้เองครับ ต้นไม้ ชอบปลูกต้นไม้ครับ อยู่ อยู่ที่นี่ชอบปลูกต้นไม้ครับ ต้องปลูกทุกวันครับ ทางท่านพระอาจารย์ให้ไปปลูกทุกวันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของวัดนะครับ บรรยากาศของวัด ที่เก่าครับ กุฏินี้ที่เก่าครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ โอ้โห ดูครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ ดอกบานแล้วครับ ดอกบานแล้ว นี่ครับ ดอกบานแล้ว นี่ก็เก็บได้แล้วครับ เก็บได้แล้ว ดูครับบรรยากาศเก็บเห็ดนะครับ เก็บเห็ด เก็บเห็ด บานเรียบร้อยแล้วครับ บานแล้วครับ อย่างสวยเลยครับ อย่างสวยเลย ครับผม ผมก็ต้อง ลาจากท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ทั้ง ยี่สิบห้า ท่านนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปไม่ต้องเก็บนะ สวัสดีครับ นี่ครับ เห็ดปวกของเรานะครับ เอาแค่เต็มนี่ครับ ที่เหลือเอาไว้ ให้มันเกิดอีกครับ ปีหน้าครับ ไม่เอาครับ เอาไว้ไปให้มันเป็นเชื้อนะครับ ดูครับ ดูครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาหมดครับ ไม่เอา ไม่ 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 ไม่ได้กินครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้กินครั้งเดียวครับ ถ้าเราเอาหมดปีหน้ามันก็ไม่ออกนะครับ อันนี้ไว้เป็นเชื้อนะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ยี่สิบห้า ท่านนะครับ ขอบคุณครับ ผมก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ลูกหลานคนเมืองเลยนะครับ ฝากช่องของผมด้วยนะครับ นายวสันต์ศรีบุรินทร์นะครับ ลูกหลานบ้านทำมูลใหญ่นะครับผม สวัสดีครับ